สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอำพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธี ตั้งค่า Repeater นะครับของ Quansheng UV K5 นะครับเป็นตัวนี้นะครับ ไม่เป็นการเสียเวลานะครับเรามา ตั้งค่า Repeater พร้อมกันนะครับ
Frequency
อันนี้เป็นค่า Repeater ที่ผมสมมุติขึ้นมานะครับเนี่ยเป็นตัวนี้นะครับ รับ 153750 นะครับส่ง 153150 นะครับเอา 2 ตัวนี้มาลบกันนะครับส่วนต่างมันก็จะเป็น 600 นะครับทีนี้เราได้ค่าแล้วเรามา ตั้ง repeater พร้อมกันนะครับอันนี้เป็นความถี่สมมุตินะครับท่านก็เอาไป ดัดแปลงใช้เอานะครับทีนี้ ทุกครั้งนะครับตั้ง repeater นะครับต้องตั้งภาครับก่อนนะครับ153750 นะครับ ทำพร้อมกันนะครับ 153750 153 750 ได้ความถี่รับแล้วนะครับทีนี้ให้กด M1 ทีนะครับเพื่อจะ เข้าโหมดเมนูนะครับ ไปเมนูที่ offset นะครับเดี๋ยวผม ไม่รู้เมนู เมนู offset เมนูนี้เลยนะครับเมนู offset เมนูที่ 9 นะครับเสร็จแล้วให้กด M1 ทีครับปุ๊บ ให้ใส่ส่วนต่างนะครับก็คือ 600 นะครับใส่ส่วนต่างนะครับเสร็จแล้วให้กด 0 นะครับ0 0เอาใหม่ไม่ทันนะครับไม่ทัน กด M นะครับปุ๊บ มา offset เมนูที่ 9 นะครับเสร็จแล้วกด M1 ทีครับปุ๊บ ให้ cursor มันขึ้นแบบนี้นะครับทีนี้ให้กดเลข0ครับเลข0เลข0เลข0นะครับเลข0เสร็จแล้วให้กดเลข6ครับเลข6กดเลข0เลข0นะครับ มันจะได้ประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วให้กด M ยืนยันครับปุ๊บ เสร็จแล้วกด exit ออกมาครับทีนี้ยังไม่พอนะครับอันนี้เราใส่ส่วนต่างนะครับทีนี้เราจะใส่ค่าบวกลบนะครับวิธีทำให้ทำแบบนี้นะให้กด M ครับเพื่อเข้าโหมดเมนูเหมือนเดิมครับ ไปเมนูที่ 8 นะครับเมนูข้างบนนี่นะครับ SFTD นี่ครับกดลูกศรขึ้นครับปุ๊บ มันออฟอยู่เห็นไหมครับให้กด M 1ทีครับปุ๊บ ให้ cursor มันขึ้นแบบนี้แล้วเราก็เลือกนะครับลูกศรขึ้นลงมันจะมีบวกมีลบมี off นะครับมี3ค่านะครับผมจะใส่ลบไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายทีว่าทำไมถึงใส่ลบนะครับเสร็จแล้วให้กด M ยืนยันครับปุ๊บ เสร็จแล้วให้กด exit ออกมานะครับทีนี้ให้สังเกตนะครับเห็นไหมครับใต้ปุ่มเลขมันจะมีเครื่องหมายลบเห็นไหมครับมีเครื่องหมายลบอยู่ ข้าง H นะครับข้างกำลังส่งนะครับทีนี้ถ้าเราทำถูกนะครับ กดส่งมันจะได้ 153150 นะครับทำพร้อมกันนะครับ กดส่งนะครับปุ๊บ153150 เห็นไหมครับปุ๊บ153150 เห็นไหมครับนี่คือ เราทำถูกต้องนะครับ ถ้าเราทำไม่ถูกต้องนะครับ เราต้องมาตรวจเช็คนะครับว่า 1 ความถี่รับความถี่ส่งเราถูกต้องไหมนะครับ 2 เราบวกลบถูกไหมนะครับ3 เราใส่ ค่าบวกค่าลบถูกไหมนะครับให้ท่านย้อนไปดูแล้วลองไปทำดูนะครับ ถ้าทำถูกต้องนะครับ มันก็จะลงตัวแบบที่ผมรีวิวให้ชมเลยนะครับ ทีนี้ ถามว่า ทำไมถึงใส่ค่าลบนะครับทำไมไม่ใส่ค่าบวกนะครับวิธีสังเกต แบบนี้นะครับง่ายๆนะครับ ถ้ารับมากกว่าส่งนะครับ จะเป็นลบนะครับกลับกันครับส่งมากกว่าก็จะเป็นบวก ง่ายๆแค่นี้เองครับไม่ยากครับไม่ยาก ลองไปทำดูนะครับ ลองไปทำดูครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ